มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวใหญ่ข่าวดังเลยนะคะเมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมาเนี่ยน้องจีน่าวัยขวบ 11 เดือนหายไปจากบ้านนะคะช่างประมาณเกือบทุ่มปรากฏว่าโอ้โหคนก็ออกตามหากัน3 วัน 4 วันไม่เจอก็ลุ้นระทึกมากว่าจะตามรอยน้องชมพู่หรือเปล่านะคะแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีข่าวว่ามีผู้ต้องสงสัยอาจจะนำพาไปนะคะเพราะว่าเขามีประเด็นพลัดหลงแล้วก็นำพาไปและล่าสุดมีการสอบปากคำจนกระทั่งเมื่อเช้านี้นายอาผะหรือว่านายเสี่ยวชาวเมียนมาซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยนี่แหละค่ะ ได้รับสารภาพว่าเป็นคนอุ้มน้องจีน่าไปจริงๆ
อืม
อุ้มแล้วเอาไปปล่อยไว้ที่ถ้ำแห่งหนึ่งใกล้กับหมู่บ้าน
อืม
เจ้าหน้าที่ก็ไปเลยค่ะเขาอ้างว่าจะเอาไปสังเวยเจ้าป่าเจ้าเขาไม่ได้คิดจะทำร้ายหรือว่าฆ่าแกงอะไร
อืม
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวนายอาผะขึ้นรถกระบะขึ้นไปที่เส้นทางบนดอยเลยนะคะบริเวณอ่างน้ำห่างจากหมู่บ้านประมาณกิโลเมตรเศษเพื่อนำไปชี้จุดว่าพาน้องจีน่าไปซ่อนไว้ในถ้ำเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้วิธี
อืม ครับ
เดินขึ้นไปต่ออีกนึงนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นเส้นทางค่อนข้างสูงชันแล้วก็มีถ้ำอยู่ด้านบนจริงๆแต่ว่าถ้ำค่อนข้างลึกค่ะ
อืม
เจ้าหน้าที่ก็เลยใช้วิธีโรยตัวลงไปหานะคะ
ถ้ำนี่อยู่บนเขาใช่ไหม
อยู่บนเขาขึ้นเขาแล้วก็ต้องโรยตัวลงไปที่ถ้ำลึกอีกทีหนึ่ง
อื มครับ
เนี่ยค่ะก็หาแต่ไม่เจอตัวค่ะคุณกำภู
ไม่เจอ
ไม่เจอตามคำบอกเล่าเอ๊ะยังไงแต่ตอนนั้นอาผะก็อยู่ด้วยนะ
เอา เอา แล้วจะพาไปที่ถ้ำทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าจะเอาไปสังเวยเจ้าป่าเจ้าเขา ตามคำบอกเล่า
เป็นไปได้ไหมว่าเอาไปไว้แล้วน้องเดินเดินออกจากถ้ำไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลย เขาก็บอกว่าทิ้งไว้แล้วเขาก็กลับอันนี้อย่างนะคะแต่
ทิ้งไว้ที่ถ้ำแล้วก็กลับ
นั่นแหละค่ะ
โอ้ยเด็กขวบกว่า
ทีนี้ ก็เลยสงสัยแล้วทำไมไม่เจอไม่เจอตัวนะคะก็เลยสอบปากคำอาผะอีกครั้งหนึ่งอยู่ตรงนั้นเลยถามใหม่ตกลงมันยังไงอาผะก็พูดจาวกวน
เออ อ่ะ อืม อืม
สุดท้าย ยังไงก็ไม่ทราบนะคะคุณกำภู
อ่ะยังไง
ยังไงก็ไม่ทราบค่ะมามีข้อมูลอีกนะคะว่าอ้าว มี เจอตัวน้องมีคนเอามาไว้ที่กระท่อม
ไปเจอที่กระท่อมได้ไงหรือว่าอีกชุดหนึ่งไปหาเจอที่กระท่อม
นั่นแหละค่ะอีกชุดหนึ่งก็ไปหาเจอที่กระท่อมเขา
คือเขากระจายกำลังกันหาใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วมีภาพเจอที่กระท่อมไหมคะ
แต่พูดถึงกระท่อมนี่นะคุณรัชนี
อะไรนะคะ
เพราะว่าจริงๆอ่ะเขากระจายกำลังกันหาเนี่ยเป็นร้อย 200คนน่ะ
ใช่
ป่าข้าวโพดอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมา 2-3 วันแล้วนะ
อืม ค่ะ
ถ้าน้องถูกปล่อยตัวอยู่ที่กระท่อม เนี่ยภาพตอนที่เจอแล้วเจ้าหน้าที่เอานมให้น้องกินนะครับ
นี่ตอนเจอค่ะ แล้วปรากฏว่า
เนี่ยน้องก็ดู อาจจะมอมแมมหน่อยนะครับแล้วก็เนื้อตัวอาจจะโดนขีดข่วนพวกเขาเรียกอะไรนะ
อืม
ตำหน้าตำตาอะไรเงี้ย หญ้าเยอะอะไรหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ
แต่เด็กไม่อ่อนเพลียเลยนะคะ
แต่เหลือเชื่อตรงที่เด็กดวงตาใสแจ๋วแล้วก็
อืม อืม
หลายคนเห็นน้องในสภาพนี้
อืม
คือ อุ้ยใจชื้นขึ้นมาเลยอ่ะ
ค่ะเจอได้ยังไงนะคะที่กระท่อมแห่งนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณมนตรีตระกูลสมบัตินะคะผู้สื่อข่าวของเรานะคะจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะสวัสดีค่ะคุณมนตรีคะ
เนี่ย ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณกำภูคุณรัชนีครับแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
คุณมนตรีครับผมถามนิดนึงก็คือว่าตอนที่อาผะพาไปที่ถ้ำ
ก็ครับ
อืม
แล้วไม่เจอ ตอนนี้
ครับ
อะไรดลใจยังไงให้มาเจอน้องที่กระท่อมหรือว่าเป็นอีกชุดหนึ่งที่ไปเจอตรงนั้น
คนที่ไปเจอนั้น ก็เป็นญาติของน้องจีน่านี่แหละครับ ก็โดยแกก็บอกแกก็เดินค้นหานี่แหละครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปตามความเชื่อเนี่ยเขาบอกผมได้คุยกับเขาว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เดินขึ้นไปแล้วก็เจอน้องจีน่าด้วย
อืม
ก็จังหวะนั้นนะฮะที่หลังจากที่เจ้าที่อุ้มน้องลงมาเรียบร้อยเหมือนที่ภาพข่าวที่เห็นนะฮะเพราะว่าน้องก็ยังดูแข็งแรงพอสมควร
ครับ
เหมือนกับว่าไม่ได้อดอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอาจจะมีหิวบ้างครับ
อืม อืม
ก็ น้าคนนี้คนที่เป็นญาติกันเนี่ยเขาบอกว่า ไปดูหมออีกละแล้วหมอบอกว่าไปดูหมออันนี้นะหมอดูหมอผีเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เดินมาตามหาบริเวณนี้แล้วก็จะเจอ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเขาเจอจริงๆเจอแล้วก็เห็นน้องนั่งอยู่คนเดียว
อืม
นั่งอยู่คนเดียวอยู่ตรงนั้นโดยไม่มี
ไม่ใช่คำ อืม
ท่าทางเขายังแบบ ท่าทางน้องจีน่าตอนนั้นก็ยังงงๆอยู่ นั่ง
อืม
ยังงงๆอยู่แล้วเขาบอกไม่มีอาการอะไรผิดปกติเลยแล้วก็มีเหมือนขวดน้ำอยู่ขวดหนึ่งที่วางไว้ให้น้อง
อืม
ซึ่งจริงๆเนี่ยน้องไม่สามารถเดินขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ด้วยตัวเองแน่นอนเพราะขนาดผมเนี่ยเป็นผู้ชายแล้วก็เล่นกีฬาประจำยังเดิน20นาทีเนี่ยเหนื่อยหอบเลย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วน้องอายุยังไม่ถึง2ขวบเลยไม่สามารถเดินขึ้นมาจุดนี้ได้แน่นอนนะครับ
ค่ะ
ครับ
เขาก็สันนิษฐานว่าน่าจะมีคนที่พาน้องเนี่ยมาไว้ที่ ยามันอาจจะไม่เชิงเป็นกระท่อมเขาเรียกว่าห้างนาอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนเถียงนาพวกนี้แหละเพราะไม่มีฝาไม่มีอะไรก็เอาไว้สำหรับ
อ่า
ชาวไร่ชาวสวนไว้พักกลบร้อนอะไรเงี้ยน้องก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละฮะแล้วก็นั่นแหละฮะเขาก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะมีคนที่พาน้องเนี่ย
อืม
มาไว้ตรงนี้ อาจจะไม่นานด้วยซ้ำไปอาจจะเป็นช่วงเช้าวันนี้ซึ่งอันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ของเจ้าหน้าที่นะครับว่าคดีนี้เนี่ย
อืม
ปริศนาแรกถูกคลายไปแล้วว่าปริศนาว่าน้องหายไปอยู่ที่ไหน
อืม
ตอนนี้ก็เรียกว่าดีอกดีใจกันทั้งหมู่บ้านทั้งเจ้าหน้าที่หลายร้อยคนแล้วพอเห็นน้องได้ลงไปแล้วอยู่ในสภาพที่ปลอดภัยแข็งแรงสมบูรณ์เนี่ย
ครับ อืม อืม
อาจจะมีอาการอ่อนเพลียบ้างโดยเฉพาะพ่อกับแม่เนี่ยโอ้โหบรรยากาศนี่
อืม
เหมือนตามภาพนะฮะที่เราเห็นเลยนะครับเพราะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ว่าทุกคนเนี่ยส่งเสียงร้องยินดีแล้วก็แม่เนี่ยร้องไห้ตั้งแต่ได้ยินโทรศัพท์เพราะว่าญาติคนเนี้ย
อืม
โทรเป็นคนโทรมาบอกแม่ว่าเจอน้องแล้วอยู่ที่
เจอแล้ว
อื
ห้างนาแห่งเนี้ย
ม
อืม
แม่ก็วิ่ง หารอบหมู่บ้านเลยผมพยายามวิ่งตามจน
ครับ
จับใจความได้ว่าอ๋อมีคนโทรมาบอกว่าเจอน้องแล้ว
อ
เออตื
ม
อนนั้นแม่ยังไม่เจอแต่ก็ดีใจมากแล้ว
ท้ายเนี่ย ตอนนั้นแม่ยังไม่เจอหน้าไม่ได้เจอหน้าน้องจีน่าเ
อืม
ครับ
จ้าที่ก็ให้แม่กับพ่อรออยู่ข้างล่าง
ค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ชุดตำรวจของกู้ภัยเนี่ยก็ขึ้นกับสื่อมวลชนจำนวนหนึ่งก็ขึ้นไป
อืม ครับ อืม
เพื่อไปดูพิสูจน์ทราบว่าเจอน้องจีน่าจริงไหม
อืม
อืม
สุดท้ายก็อย่างภาพที่เราเห็นแล้วก็ผมเรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์ชีวิตของน้องจี
ครับ
อืม
น่าเลยว่า
คุณ
เขา ไม่มีอาการที่ตื่นตกใจหรืออะไร
อืม
เออ
นั่งนิ่งๆ
อืม
นั่งเจ้าที่ก็เหมือนที่ภาพที่เราได้ดูนะเจ้าที่ก็เอานมถั่วเหลืองให้ทาน
ครับ
อืม
คลายหิวไปเสร็จแล้วก็อุ้มลงดอยเดินลงมา
อื ม
ขึ้นรถ แล้วก็ขึ้นรถพยาบาลอีกรอบหนึ่งแล้วก็ส่งตัวไปเข้ารับการ
ครับ
รักษาอาการอ่อนเพลียหรือไปตรวจร่างกาย
อ่า
ค่ะ
ครับ
ที่โรงพยาบาลแม่แตงก่อนแล้วก็ก่อนที่จะไปที่โรงพยาบาลนครพิงค์เชียงใหม่อันนี้ปริศนาแรกที่ เรารวมถึงคนไทยทั่วประเทศติดตามมาเนี่ยคลี่คลายไปแล้วว่าปริศนาแรกคือน้องเจอน้องแล้วนี่เป็นสิ่งที่เบาใจไป
ก็เบาใจ อืม
อืม
ครับ
แต่มันก็ยังมีปริศนาอีกปริศนาแล้วใครเป็นคนเอาน้องไปไว้ที่นั่น
นี่แหละ
หรือใครเอาน้องไป
เออ ครับ
ก็สอบปากคำของเสี่ยวหรืออาผะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เป็นเพื่อนสนิทกับพ่อก็เหมือนที่เรารู้ข้อมูลกันอยู่นะฮะ
อ๋อเป็นเพื่อนสนิทกับพ่อของน้องจีน่า
ซึ่งคนนี้เนี่ย ใช่ครับสองคนนี้สนิทกันได้ยังไงเพราะว่าสองคนนี้เป็น
อืม
อาผะหรือเสี่ยวเนี่ยเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านได้สักไม่กี่ปีมาเนี่ยฮะ
อืม
1 หรือ 2 ปีเสร็จแล้วแต่เขาเป็นชนเผ่าเดียวกันกับพ่อของ
อืม ครับ
น้องจีน่า แล้วก็ไม่มีงานทำพ่อของน้องจีน่าก็ชวนมักจะชวนให้ไปหรือชวนไปจ้างให้ไปช่วยทำสวนทำอะไรบ้างก็เลยคุ้นเคยกัน
อืม
อืม
แต่ตามคำกล่าวอ้างของเขาเนี่ยอย่างในเสี่ยวเนี่ยเขา ให้การวกวนแล้วก็อันนี้ตลอดเลยหมายถึงว่า จริงบ้างไม่จริงบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเหมือนวันนี้ที่เขาบอกว่าพาตัวน้องไปไว้ที่ถ้ำอะไรเนี่ย
อืม
ก็
ก็
ซึ่งมัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่ความจริง
อืม
ก็อันนี้ก็เป็นปริศนาที่สองจะต้องไปหาคำตอบว่าแล้วใครที่เป็นคนพาน้องไปมีใครร่วมด้วยบ้าง
อืม
เพราะผมโดย ผมเองหรือเจ้าที่ตำรวจเองเนี่ยก็คาดว่าไม่น่าจะมีคนเดียว
อืม
มันเป็นเขาก็ตั้งข้อสมมติฐานกันว่าเป็นไปได้ไหมที่ หรือลวงเจ้าหน้าที่ไปจุดหนึ่งเพื่อจะเอาน้องมาไว้อีกจุดหนึ่งหลังจาก
อืม อืม
อืม
ที่โดนเจ้าหน้าที่กดดันหนัก เพราะต้องยอมรับว่า 2-3 วันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่หลายร้อยคนแทบจะไม่ได้หลับได้นอน
อืม
ค้นกันทุกซอกทุกมุม
ครับ
แล้วก็ โดนกดดันอย่างหนักผมเชื่อว่าหน้าคนที่ลักพาไปเนี่ยก็น่าจะเกรงกลัวความผิด
อืม
แล้วก็นำน้องมาไว้ที่นี่ตอนนี้คดีนี้ก็ยังไม่จบนะฮะตอนนี้มีการ
อืม ค่ะ
ครับ
สอบสวนกันอยู่ที่สภ.แม่แตงครับ
คุณมนตรีครับ คือเราดูจากรูปการแล้วเนี่ยน้องก็ไม่น่าจะได้อยู่ที่กระท่อมมาตั้ง3-4 วันหรอกน่าจะต้องอยู่ที่อื่นแล้วก็ถูกนำตัวมาไว้ที่กระท่อมถูกไหม
น่าจะ ใช่ครับทุกคนก็คิดกันแบบนั้นนะฮะแต่อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจที่จะ
อืม
ไขปริศนาให้เราได้รู้ว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตน้องจีน่าซึ่งยังไม่ถึง2 ขวบเลยก็ยังเหลือแค่ประเด็นตอนนี้คือประเด็นหลักๆเนี่ยชัดเจนแล้วว่าน่าจะเป็นการลักพาตัวแน่ๆแต่ปมของการลักพาตัวมาจากเรื่องอะไรเนี่ยต้องไป
อืม อ
สืบสวนสอบสวนกันอีก
ื ม
อืม
ตอนนี้ก็นอกจากของนายอาผะแล้วหรือนายเสี่ยวแล้วเนี่ยเขาก็ให้การพาดพิงไปถึงลูกเลี้ยงของเขา
อืม
ตอนนี้คือคุมตัวอาผะกับภรรยาไปสอบที่สภ.แม่แตง
ครับ
แล้วเมื่อเขาพาดพิงไปถึงลูกเลี้ยงของเขา แต่ลูกเลี้ยงของเขา ก็แสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม อืม
เพราะว่า เรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะ จากที่เด็กหายธรรมดามันก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงเจ้าที่ก็ขอทำงานก็คาดว่าน่าจะประมาณ3
อืม
วันทุกอย่างน่าจะคลี่คลาย
ครับ
อืม
แต่สิ่งที่น่าดีใจก็คือว่าน้องจีน่าปลอดภัยอันนี้ก็
ค่ะ
ครับ
ถือว่าทุกคน โล่งใจแล้วก็แสดงความยินดีไปด้วยครับ
ตอนนี้ ครับ คุณมนตรีครับตอนนี้น้องจีน่าเนี่ยไปอยู่กับพ่อแม่ที่บ้านหรือยังครับหรือว่ายังอยู่โรงพยาบาลครับ
ยังครับน่าจะต้องอยู่ที่โรงพยาบาลน่าจะสัก 2-3 วันเพื่อให้ร่างกายได้ฟื้นฟูเพราะว่าถึงแม้ว่าน้องจะปลอดภัยหรือไม่มีอาการ
โอ้ ครับ
ที่ผิดปกติเนี่ยแต่ อาจจะ คล้ายๆกับรับประทานอาหารไม่ครบมื้อไม่ได้กินนมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
อืม
ก็อาจจะมีอาการอ่อนเพลียอยู่บ้างเพราะว่าถ้าผมเห็นตัวจริงของน้องวันนี้เนี่ย เทียบกับรูปก่อนที่จะหายตัวไปเนี่ยจากเด็กที่อ้วนท้วนแบบว่าแขนเป็นมัดเป็นปล้องเนี่ยตอนนี้น้องก็ดู
อืม
อืม
เหมือนว่าซูบผอมลง
สู้ไป ค่ะ
ซูบผอมไปเยอะฮะพูด
ค่ะ
ครับ
ถึงนะฮะ
คุณแม่ได้เจอตัวน้องจีน่าหรือยังคะ
ครับ ใครนะฮะ
คุณแม่ค่ะคุณแม่ของจีน่าค่ะเจอแล้วนะ
อ๋อเจอแล้วครับเจอตั้งแต่หลังจากเจ้าที่อุ้มลงไปจากดอยคุณแม่ก็ตามเข้าไปที่รถพยาบาลแล้วคงอยู่
อืม
อืม
กับน้องแล้วฮะ
อ๋อเห็นบอกร้องหา
น่าจะได้ไปเฝ้าที่โรงพยาบาลแล้วมั้ง
ค่ะก็ประเด็นเรื่องลักพาตัวน่าสนใจนะคะเห็นว่าข้อมูลเนี่ยคือนายอาผะเองก็ไม่ได้มีอาชีพอะไรใช่ไหมคะแล้วก็มีหนี้
ใช่ไหมครับ
ไม่มีอาชีพครับ
มีสินด้วยอืม
ใช่ครับก็อาจจะเป็นเหตุมูลเหตุจูงใจแต่ลึกๆแล้วเรา ยังไม่ทราบว่ามูลเหตุจูงใจที่มีกว่านี้หรือมีใคร
เกิดอะไรขึ้นเนาะ
อืม
ร่วมอยู่ด้วยบ้างอันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ตำรวจที่จะต้อง
ครับ
ค่ะ
สืบต่อไปครับ
แต่สังเกตดูนะที่จังหวะที่เจ้าหน้าที่ไปเจอน้องจีน่าเนี่ยไอ้น้องไม่ได้แบบร้องไห้แบบอะไรเหมือนกับ
ไม่ตกใจด้วย
คือเด็ก
ไม่มีอาการตื่นตกใจเลยครับ
แปลกมากเลยเนาะ
อืม เนี่ยค่ะ
ครับ
เนี่ยคนเยอะมากเลยนะ
คนแปลกหน้าทั้งนั้นเลย
เด็กขวบเศษๆอ่ะ
เออ อ่าเอาละค่ะ
อ่ะขอบคุณคุณมนตรีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับนั่นแหละฮะท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องราวที่ เคราะห์ดีนะครับท
อืม
ี่เจอน้องจีน่าเด็กขวบเศษหายไปตั้ง
ค่ะ
3-4 วัน
อืม
ก็เหลือเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีอะไรที่
ค่ะ
ดูแล้วก็ไม่ค่อยปกติใช่ไหมแต่ว่าให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่จะไปสืบสาวราวเรื่องนะครับว่าที่มาที่ไป
ค่ะ
นะครับเกิดจากอะไรกันแน่นะฮะเอาเราก็หยุดไว้ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะให้เป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะมาสรุปให้ฟังเราก็มีหน้าที่ที่จะรายงานความคืบหน้าเป็นระยะระยะไปนะครับแต่ว่าเบื้องต้นก็คือพ่อแม่นะครับได้น้องจีน่ากลับมาสู่อ้อมกอดอีกแล้วก็ยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยคือว่ากันตามจริงนะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วพ่อแม่ผ่านไป
ค่ะ อืม
3-4 วันพ่อแม่ได้กลับมาโอ้โห
อือหือ
มันปาฏิหาริย์
อืม
ใช่ไหมคุณรัชนี
ใช่ค่ะ
เหมือนทำเงินหายแต่ชีวิตคนมันยิ่งกว่าเงินหลาย
โอ้โห
เทียบกันไม่ติดอ่ะ
ค่ะค่ะ
นะฮะ
ไม่ทราบว่าเราจะพอมีเวลาย้อนดูภาพตอนที่คุณแม่โทรศัพท์อะไรเงี้ยเห็นความดีใจของคุณแม่ได้ไหมคะ
มีไหม
ทีมงานพอจะมีภาพไหมคะ
ทีมงานมีไหมฮะ
อยากให้คุณผู้ชมที่ไม่ได้ตามข่าวทั้งวันเลยวันนี้นะคะ
ครับ
มาถึงพบค่ำแล้วอยากจะดูอ่ะบรรยากาศตอนที่เจอกันฟังดูนะคะ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5นะครับท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ท่านผู้กำกับนะครับ เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้วรถโรงพยาบาลเขาเตรียมพร้อมแล้วนะ ปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้วดีใจด้วยนะ เนี่ยรอยยิ้มของท่านผู้กำกับรอยยิ้มของเจ้าหน้าที่ที่ทำงานกันเหน็ดเหนื่อยนะครับ
อืม
นี่ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็ดีใจกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติญาติเจอน้องแล้วนะครับแต่ว่าเบื้องหลังนั้นค่อยว่ากันนะครับให้เป็นพนักงานสอบสวนให้เป็นตำรวจนี่แหละครับที่จะไปดูแลข้อมูลต่างๆเนาะ
ค่ะ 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 คือ ถามว่าคุณแม่ปล่อยปละละเลยไหมก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะคะเพราะว่าเด็กต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็จะเล่นอยู่ที่หน้าบ้าน
ครับ
เล่นอยู่ที่หน้าบ้านกับพี่ชายอายุ4 ขวบนะคะ
ใช่ครับ
คุณพ่อเนี่ยเอาขยะไปทิ้งบ่อขยะคุณแม่
ทำกับข้าว
ทำกับข้าวอยู่หลังบ้านมันก็เป็นวิถีแบบนี้
เป็น
5-6 โมงเย็นน่ะ
เรื่องปกติเลย
ใช่ค่ะ
อย่างผมนี่พ่อแม่ยังเอาไปปล่อยไว้กลางนู่นเลยเล้าไก่
เออ แล้วไก่กับแล้ววัวนะคะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางทีก็คอกควาย ครับเอาไปปล่อยไว้ตรงนู้นเลย
ค่ะพอออกมาพ่อกลับมาก็ไม่เจอปรากฏว่ามีข้อมูลของน้องจูเนียนซึ่งเป็นพี่ชายเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าปู่ขับมอเตอร์ไซค์พาน้องไปคำว่าปู่ของจูเนียนที่เป็นพี่ชายของจีน่าเนี่ย หมายถึงสองคนคือปู่แท้กับนายอาผะนี่แหละที่เขาเรียกปู่นะคะก็เลยเป็นที่มาทำให้
ครับ คือสาเหตุที่เรียกปู่เพราะว่านายอาผะเนี่ยมาอยู่กับมาเป็นเพื่อนของคุณพ่อของน้องจีน่า
อ่า ใช่
จนกระทั่งสนิทสนม
ใช่ค่ะ
แล้วน้องจีน่าก็เรียกนายอาผะว่าปู่กับอีกคนหนึ่งก็เป็นปู่แท้ๆเรียกว่าปู่
อืม ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือน้องจีน่าเนี่ยก็ไม่ใช่ให้ใครอุ้มง่ายๆด้วยความที่เขาเด็กแล้วก็จำหน้าได้แล้วก็มีพ่อมีแม่แล้วก็มีนายอาผะนี่แหละที่สามารถมาเล่นมาอุ้มมากอดมาหอมได้นะคะ
ครับ ก็ทิ้งปริศนาไว้ตรงนี้นะครับ